Give it to me like.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ นัทมีรถกระบะสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเคยนะคะ เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหน้านั้นนี้เลยนะคะ กับรถ nissan navara สองจุดห้า Sport Version นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด ไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าราคาตั้งขายอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Calibre นะคะ ยกสูงนะคะ เป็นกระบะแคปสีขาวสวยๆนะคะ ได้ชุดแต่งสวยๆรอบคันเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนจะได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ สามทองผู้เท่าผอพึ่ง สามเก้าเก้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ โคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วกลมๆ ใสๆ สวยๆ นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime คันนี้รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ มีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งสวยๆ เท่ๆ นะคะ คันนี้สีขาวสวยๆ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของล้อรถนะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ น็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะ ยางนะคะ เป็นยางรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ยางก็อาจจะมีแตกลายงาบ้างนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถไปใช้งานเนี่ยสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแน่นอนนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม ทุกคันแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ ในส่วนของกระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีในส่วนของไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ตรงกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้ของนิสสันมีติดอยู่นะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันนะคะ ลูกค้า ภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อน คันนี้เลขไมล์อยู่เพียง สามแสนสี่หมื่นห้าสิบแปด กิโลเมตร อ่ะ ขออภัย เอาใหม่ เลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน กิโลลูกค้า ไมล์น้อยนะคะ ไมล์แท้ ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่นะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงด้านข้างคนขับนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เลยนะคะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เป็นรถกระบะอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจเลยนะคะ เพราะว่าราคาเบาๆ แล้วก็ได้ฟังก์ชันครบด้วยนะคะ ผ่อนสบายๆ ได้หน้าจอนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ลูกค้า Air Auto นะ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อะไรได้ปกติเลยนะคะ คันนี้ สวยๆ ในส่วนของเบาะรถนะคะ ลูกค้าเบาะรถคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะ ด้านข้างนะคะตกแต่งด้วยหนังสีออกเทาๆเนาะดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ เป็นตัว cab นะคะกระบะ cab open cab เปิด cab ได้นะคะนี่หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอย ขยับเขยื้อนเลยนะคะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ เบาะ cab ด้านหลังนะคะ มีให้พร้อมมาพร้อมกับตัวแอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้ด้วยนะคะ นั่งข้างหลังก็เป่ากันเย็นๆสบายๆเลยนะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ได้รถปีใหม่ใหม่น้อยสภาพสวยไปใช้งานกันเลยนะ ในส่วนของกระบะด้านหลังนะคะ นี่เลยนะเขาแต่งในส่วนของ sport bar นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือ roll bar นะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดติดต่อหาณัฐได้นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ ไฟท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระบะ liner ด้านหลังนะคะ อาจจะมีร่องรอยคราบฝุ่นบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอจากการใช้งานเลยนะ ไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารชัดเจนนะคะ รู้ผลภายใน สามถึงสี่ วันเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะที่เป็นข้าราชการพนักงานโค้ช salary นะคะ พนักงานบริษัท หนึ่งวันเนี่ยรู้ผลแล้วนะ ใครสนใจห้ามพลาด ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Nissan Navara สองจุดห้า Sport Version นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์ สามหมื่นสี่พัน ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจโทรหาณัฐได้เลยนะคะ ให้เบอร์โทรอีกรอบนึง ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะ ณัฐช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ